หนูจะกินลาบเนื้อ
นี่พี่น้อง หนูอย่ากินนะ มันดิบนะ นี่พี่น้อง สด
พี่นากินลาบ
เยี่ยม อร่อยมาก สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ซอยจุพี่น้อง เนื้อสดๆ นี่พี่น้อง แล้วก็มีตับนำพร้อม มากับน้องซันเดย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องซันเดย์ไม่ได้กินหรอก มานั่งเป็นเพื่อนกันเฉยๆ นี่พี่น้อง
หนูกิน
ตับสดๆ นี่พี่น้อง มึง
หนูจะกินลาบเนื้อ
นี่พี่น้อง หนูอย่ากินนะ มันดิบนะ นี่พี่น้อง สด
พี่นากินลาบ
เยี่ยม อร่อยมาก
พี่นาจิ้มอันนี้ไปด้วยไหม อร่อยนะ จิ้มไปเลย
เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวพี่นากิน มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน นี่พี่น้อง คุยแจ่วขมๆ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก ชอบกินตับ
น้องซันเดย์จะกินตับ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดบ่กินดิบก็ได้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นของมักส่วนบุคคลเนาะ
โอเค
ไม่ใช่ลาบกระสือ
น้องซันเดย์บอกว่าลาบกระสือ ลืมบอกพี่น้อง กินแล้วก็ลืมบอก ผักเขาก็มีหลายอย่างเลยพี่น้อง ผักนี่ครับ มีผักหอมบัว แล้วก็ผักชี ใบมะตูมแขก แล้วก็หอมเปรย์ นี่พี่น้อง ซาซิมิเนื้อสดๆ ว้าว เฮ้ย นี่พี่น้อง สุดยอด แซ่บมาก อร่อย ใบมะตูมแขก มันๆ
พี่นา แต่หนูไม่
อร่อยมากเลย
หนูไม่ชอบกินแบบลาบเนื้อ
เนาะ แบบนี้อร่อยแล้ว เลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ก้อนใหญ่เลย
ตับพี่น้อง ลุย นี่
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอด
วางไว้ หนูกินไม่ได้นะ มันดิบ มันดิบ ข้าวหอมตาม
พี่นา นี่อะไรแข็งๆ น่ะ
ต้นหอม หนูทำ เดี๋ยวมันหก หนูกินไม่ได้หรอก มันดิบ แต่ว่าอยากเข้านำพี่น้องเอ้ย เวลาถ่ายคลิปนี่ ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย พี่น้อง เนื้อ โอ้โห งามคักนี่ เลียมือนำพร้อมนะ
พี่นา แล้วพี่นาล่ะ
สุดยอด
พี่นา แล้วพี่นาจะดุทำไม แค่หนูจะป้อน
อ๋อ นี่พี่น้อง แจ่วขมๆ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดมาก
ๆ หนูไม่กินนะ
อ้าว หนูจะป้อนพี่นะเหรอ อ่ะ อันนี้ ป้อน ป้อนพี่น้อง ชอบป้อน อื้อหือ
พี่นา แต่หนูจับแค่หมูนะ ไม่ได้จับแค่ผักนะ ผักเหนียว
มื้อนี้บ่มีลมด้วยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้หลังบ้านนิ่งเลย แต่ว่าก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดดอก
โอเค
แต่ว่า <coughs> แดดมันยังบ่ทันแผ่แฮง
แต่พี่นามากินอะไร ทำไมกินลาบเนี่ย
นี่พี่น้อง ป้อนเนี่ย อื้อหือ คุย ลุย
เลย อร่อย อร่อย
เนาะ ใหม่ๆ สดๆ พี่น้องเอ้ย
อร่อยไหม
พี่น้อง ตับ ตับ คุยแจ่ว อื้อหือ ลุย
พี่นาขอข้าวได้ไหมคะ
หนูกินไม่ได้ มันดิบ อื้อหือ
แล้วทำไมพี่นาไม่ต้มต้มยำให้หนูกิน
ใบบัวบกตาม
หนูก็ชอบกินต้มยำ
มันดิบ
ชอบกินต้มยำ
เหรอ อื้อหือ ยอด อร่อยจริงๆ เลย
พี่น้า พี่น้าเคยกิน
ມັນຕ້ອງຕັກແຈ່ວໃສ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ราดเยอะๆ นี่พี่น้อง อื้อหือ
Oh no!
ฟินมาก สดๆ อร่อย
ใส่กับผักอันนี้ นี่พี่น้า พี่น้า แต่หนูใส่กับผักอันนี้ แล้วหนูใส่กับผักอันนี้ด้วย
จ้ะ
พี่น้าชอบกินผักอันนี้ หนูจัดให้เลย
ສົດພີ່ນ້ອງ.
พี่น้าดูมันหล่น
ກັບແຈ່ວຂົມໆ.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สุดยอดจริงๆ หนูอร่อยไหม
ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลย <laughs> ถามว่าอร่อยไหม ไม่ได้กินเลยว่ะ <laughs> ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນກິນ ມັນດິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກນ້ອຍ.
เด็กน้อย หนูไม่อยากกิน แต่หนูอยากป้อน
ອໍ ຄຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝາກພີ່ຕອນນ້ອງຄືເກົ່າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຈ່ວນີ້ກໍຂົມດ້ວຍໃຈ. ยอด อื้อหือ อร่อยจังเลย อร่อยมาก
เห็นแม่ไปตู้
อ๋อ
หล่นเฉยเลย
หล่นเฉยเลย
พี่น้าจะใกล้กินหมด แต่พี่น้าจะขอตัวลาไปแล้วเหรอ
ยัง
ก็ได้
ສອງຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
เอาแต่ช้อน เอาแต่ช้อนอ่ะ เดี๋ยวมัน
ไม่เอา พี่น้าหยิบกิน อ่ะ ป้อนก็ได้ อ่ะ ป้อนก็ได้ อ่ะ อื้อหือ
เต็มขวดเลย พี่น้า หนูจะไปสระผมแล้วนะเนี่ย
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເບິດ ເນື້ອຫຼາຍເຕີບເນາະ. ອ່ະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຄັນໃຜມັກກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ນຳແດ່ເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.